ทุกคนคะ มีใครมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ หน้าเป็นสิว ผิวแพ้ง่าย ผิวแห้งขาดน้ำ ถูสบู่แล้วแห้งเอียด แถมหน้าอกหย่อนคล้อย วันนี้ลูกจันมีไอเทมเด็ดมาบอกค่ะ ไปดูกันเลย HAPCEN สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาว ที่ผลิตจากกลีเซอรีนธรรมชาติ และใช้กระบวนการตากแบบธรรมชาติทำให้ได้ก้อนแข็ง แล้วก็ฟองที่นุ่มฟู นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังอุดมไปด้วยวิตามินซีและ เอ จากมะเขือเทศ ช่วยลดการเกิดสิว และผลัดเซลล์ผิวที่คล้ำเสีย ส่วนกวาวเครือขาว ก็ช่วยบำรุงให้ผิวนุ่มเนียนกระชับ แถมยังมีส่วนผสมจากน้ำผึ้งแท้ ช่วยลดการอักเสบของผิวทำให้ผิวดูเด็กลงอีกด้วยค่ะ ซึ่งจากคุณสมบัติที่พูดไปแล้วเนี่ยทำให้น้องสามารถเอามาใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย แถมเอามานวดหน้าอกให้ตึงกระชับได้ด้วยนะ ส่วนตัวใช้มาสักพักหนึ่งแล้วชอบมาก เพราะเขาทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก สามารถล้างเครื่องสำอางได้ในขั้นตอนเดียวเลย ถูแล้วผิวไม่แห้งตึง ไม่เอียด สะดวกสบาย จบครบในก้อนเดียว ไปตำกันเถอะ นี่ก็ว่าทั้งหมดแล้วจะไปตำเพิ่มเหมือนกัน ไป บาย